โรเซ่ทำอะไรลูกฮะโรเซ่ทำอะไร ส่วนไวน์แดงก็ยุ่งไปจ้ะ busy ไป ให้นมลูกไปค่ะ วันนี้แป๋วคิดว่าแป๋วจะถ่ายวิดีโอเอ่อไลฟ์สด แต่ทีนี้ฝนฟ้ามาแบบ อันนี้ก็เลยแบบต้องแบบแถมเวลาเวลาไวน์แดงให้นมลูกก็ต้องแบบว่านั่งด้วยเพราะว่าเขากลัวเสียงฟ้าร้อง อืม แต่ละตัว นั่งข้างในก็มานั่งข้างในลูกด้วยเนี่ย สาวโรเซ่ก็มานั่งข้างในด้วย มานอนข้างในด้วย มานอนกิน กินอะไรลูก กระดูก เอ่อ ที่แบบว่าเป็นเนื้อวัวเนาะ ผูก เราซื้อมามันก็แข็งๆแบบเขาจะให้เขากินเวลาเขาว่าได้เขาเขาได้ทำความสะอาดฟันด้วย อืม นี่ก็เด็กๆก็กินไปค่ะ กินเก่งมาก กินเก่งมากกระดิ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 ก happy ใหญ่เลย happy ใหญ่เลย แต่ละตัว ตูดหน้าตีมากเลยลูก เอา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 ลงไป เอาลงไป เอาลงไป ดูแต่ละตัว วันนี้วันที่สิบสี่นะคะ วันที่สิบสี่ ก็ยี่สิบ สามสิบ สิบสี่ twenty-eight day today honey.
Yeah, but I will be, are you?
No, twenty-eight or twenty-four. The born on twenty.
I don't know.
Today fourteen.
Oh, are they?
Today fourteen, yeah. They born on twenty July. Can you work out for me?
Maybe. Huh. Hang on. Just talk while I'm working on that.
อืมนี่ค่ะ เห็นไหม กินเก่งมาก ดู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 อ่ะอ่ะอ่ะแต่ละตัว โมเกน เอ่อ โมเกน แชมเปญ เจดี วิสเอวิสกี้ค่ะ วิสกี้กับน้องวิสน้องแชมวิสกี้กับน้องแชมเปญจะได้แม่เลยค่ะ คล้ายกันเลย สี ขน โอ้ย หัวนมแม่ช้ำหมดเลยลูก อยู่ไปข้างหลังทำไมลูก <laughs> วิสกี้ อยู่ก็ on the way at the park ลูก ไม่มีนมนะ
When, when, when were they born?
twenty July.
สาวโรเซ่ก็ busy ไปค่ะ อันนี้ไซส์ M นะคะ ก็น้องโรเซ่ก็นอนได้ สบายสบายแต่แป๋วยังไม่ได้สั่งอีกมาอีกสองอัน งานดีนะคะ งานดีมากๆ งานดีเลยแหละ แล้วก็สีฟ้า แป๋วก็สั่งสีฟ้าด้วย
Twenty-six.
twenty-six อืม twenty-six day today อ่ายี่สิบหกวันวันนี้ค่ะ ดูมองกันดูมองกัน ไปไหนลูก ดูตูดดูตูดดูตูดน่าตีมากๆเลย ไปไหน ไปไหน มานี่เลย กลับมานี่เลยโมเกนนั่นเห็นไหมมันลื่นนะลูก มานี่เลยเลยแต่ละตัวจ้ำม่ำมาก ดูดหน้าตีมาก เจดีมานี่ลูก มานี่ทางนี้ ทางนี้ครับ ทางนี้ ทางนี้ตอนนี้ก็คือออกกำลังกายแล้วค่ะ กินอิ่มก็ออกกำลังกาย เจดียังไม่อิ่มเหรอลูกหืมเจดียังไม่อิ่มเหรอครับไวแดงไล่ดาวพ่อไปเลยลูกไล่ดาวลูกยังไม่อิ่มค่ะ เจดียังไม่อิ่มเลยครับ เจดียังไม่อิ่มเลยลูก อันนี้นี่นี่ทางนี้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 อ๋อโอเคไอ้สองตัวนี้อิ่มละ เล่นกันละ เล่นกันละ อืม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 แชมเปญกับเอ่อโมเกนแชมเปญน่าจะเขาจะออกสีขาวกว่าวิสกี้วิสกี้หน้าเขาก็จะเป็นประมาณนี้นี่ก็ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมลูกนี่เออเอาเอาอืมอืมอืม <laughs> แม่ไปแล้วเหรอลูกหืมเจนี่อิ่มยังครับผม อิ่มยังอิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอเอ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 อเสียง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 คูเสียงคูเสียงคูเป็นไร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 อ่ะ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 เนี่ยไม่คางลูกเงี้ยว ไปละเจดีไปไหนไปนอนแล้วเหรอ อ่า ไวน์แดง ข้างนอกก็มีลูกเห็นไหมเห็นน้องกินนะนี่ แต่ไม่แย่งน้องนะคะนั่งนั่งบอกแม่แม่เอาให้หน่อย ข้างนอกลูกข้างนอก is which one the bone the the bone outside ลูกหืม จะไปแย่งน้อง No no ground ดิลูก
Let's get out on that there.
ดูสิ ที่เอ่อไวน์แดง want the bone
Hmm? Got meat to deal with the start fight.
จ้าเอะ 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 เอเจดีครับผม เจดีกับแชมเปญค่ะ กินอิ่มก็มีแรงแรง เล่นกัน เอ้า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  เฮ้ยทำไรเนี่ยฮันนี่ลูกเอ็มลูกเอ็มลูกเอ็ม bite my skirt ลูกเอ็มวิสกี้ เฮ้ย ทำไร
Look at these two fighting.
อืม
Hey. Come here.
I only get it. Look at him.
No.
ว่าไงครับมอร์แกนมอร์แกน Look at him.
Morgan, he's had enough. I've seen enough. How many bones is there? Three?
Uh, one there outside there. But this one already go soft, you see that one.
I know, why don't
ไปละ อืมไปแล้วเหรอ นอนแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอ พอแล้วใช่ไหม ออกกำลังกาย อะ เอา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  อืมอืม เสียง เสียง เสียงมันจะแตกหนุ่มเลยลูก
Look at it shaking. Hey. Hey. Yeah.
My turn. That what you say? อะ
No, she's getting hold of them, taking them.
อ่ะลูกลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
We were worried about you. Yeah, we don't have to worry about you now, do we?
โมเกนกวนน้อง ลุกลุกอ่ะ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 โดนลุมเจดีโดนลุม
He's changed colour, hasn't he?
อือฮะ
Oh God, it's gonna be murder, you know.
วันๆก็ไปกับเสียงหัวเราะแล้วก็มีความสุขนะคะ happy happy
He was the biggest, he's not the biggest anymore.
อืม
<laughs> She gone in there, she's had enough.
อืมอืมอืม
Oh. Go with the leg, go with the leg, go with the leg. Go, go, go. Faster, faster, faster. What?
เป็นไรลูก
You're the noisiest, aren't you?
ไม่ต้องออกไปเลยโมเกน You you not scratch him fast enough or what? Yeah.
<laughs> Get off! Get off me! Get off me!
โอ๊ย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 อะไรลูกนี่ไงของยูนี่ไง ยังไปนั่ง
Pity they've got to grow up, innit? Like all kids, pity they've got to grow up.
อืมโมเกนไม่ต้องไปมานี่ลูก This way This way โมเกนโมเกนโมเกน
What do you want to say? Stuck. Yeah, that's where you've got to learn to have a wee.
Look, look, look him, look him, look him. He just bully him, mom. Look, look, look.
No, Mum will sort him out.
Look. Yeah, อันนี้ look นะ Look him, look him.
Mum will sort him out.
He พ่อบอกกันมี naughty boy.
Yeah, keep an eye on Rosie, because if she growls, she'll have to get smacked.
Look, look, look him, look him. Yeah.
Gonna be naughty boy นะจ๊ะ Look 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 you see อันนี้ look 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 Fighting him up. Look look look. Worry now. I'm go up. I'm go up. Okay, okay. I'll have <laughs> หัวกัน
You doing your head in, babe?
อ่ะอ่ะอ่ะ not go that way ลูก เอ้า ไม่ไปทางนั้น ไปทั้งสองตัวเลยเฮ้ยอันนี้แชมเปญ try to get you <laughs> try to get out.
Go with the leg, go with the leg, go with the leg. God, your nails are sharp.
Very sharp yeah. อ่ะ ทุกคนพอละ Honey why don't sit down so
No, where's White bone?
look at her. She don't want it. She want that one.
No, we can't. I'm not getting involved in that. You can sort them out.
Why แดง darling you where your bone now honey นี่ไง ไหน your bone ไปไหนลูกฮะนี่ไง ของยูนี่ไงโอเคค่ะ เอา เด็กๆมา
Come on, she's coming.
แชมเปญฮัลโหลฮัลโหลแชมเปญ
Tails. The tails are starting to curl, have you seen them? Hey.
ฮะ yeah ฮัลโหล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 โอเคโมเกนว่าไงครับผมโมเกนครับเสียงดีมากเลยยูโมเกนอันนี้ look at him look at him just sit down and cry.
What have we let ourselves in for? That's the question.
ว่าไงครับ ลูกไงมอร์แกนมอร์แกนฮัลโหลฮัลโหลมอร์แกน ฮัลโหล You know your name now. โอเคค่ะ
He's off. He's ready to.